หนาวจังเลยอ้อลืมไปนี่มันห้องแช่หมู วันนี้ก็เปิดมาได้แล้วเนี่ยกิจการลูกสาวเรา เป็นร้านหมูกระทะที่ แต่น้อยมากว้าว นี่ลูกหายไปแล้ว เดี๋ยวนะลูกหายไปไหน คุณแม่ไปแช่ช่องฟรีซมาแป๊บนึงเอง คืออะไรเอ่ย อยู่หน้าจุ่มกำแพงไว้ ดูการดมกลิ่น คือคุณอยู่ไหน อะไรอะไรอะไรเมื่อกี้อะไรครับ พนักงานไหมคะโอเค เมื่อกี้คุยกับอะไร ว่าพาราพี พาราพีทุกคนคงมาคุย ว้าวนางเด็กถังขยะนั่น ก็เป็นชุดก่อน ว้าวสวัสดีนางเด็กถังขยะ ที่เป็นเด็กดีมาตลอด นางเด็กถังขยะเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร นางไม่มีใครรัก คนโลกยังไม่ได้รูมเลยนะจ๊ะ คืออะไรเอ่ย มาทำอะไรฮะ คือถามใครถามแม่หรือถามนางเด็กถังขยะโอเค ถามนางเด็กถังขยะ เด็กถังขยะมันคงจะตอบว่าเอ๊ะอันนี้ใคร ปุ๊บ ผมคล้ายๆดิฉันเลยจอร์จ คืออะไรเอ่ยคุณจอร์จ คืออะไรคือคุณลูกฉันดีสุดแล้วคือลูกฉันบอกว่าไม่คืออะไรคือ อะไรเอ่ยคุณมาจากไหนอ่ะคุณมานะ คุณมาจากไหน แล้วผมแต่ให้คุณกลายเป็น ดูสว่าอร่อยไหม ขอคุณเขาตากผ้าก่อนให้บรรยากาศดีมากเลย พิมพ์โมจิก่อนนะคะคุณลูกดีมากสอนกับพิมพ์ไปเลยเดี๋ยวแม่ไปชื่นชมแล้วไปอวดเพื่อนก่อนนะว่า ลูกแม่เนี่ยเก่งเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองแต่อายุเด็กน้อย <laughs> ไปจัดของต่อดีกว่า น่าจะอุ่นดีนะตรงเนี้ย ดูขนาดตัวอะไรมันไม่อ้วนนะโอ้โห โอเคอร่อยเลย อุ่นตัวเองสักแป๊บ เมื่อกี้ดูแวบเหมือนใครเดินลงมา โอเคตอนนี้เราตัวเท่ากันแล้วนะคะคุณลูก คือตอนนี้เมื่อกี้คุณแม่เล่นแผงไปหน่อย ขอเพิ่มระยะสูงก่อนให้มันสูงๆหน่อยลูก คือเปิดหลังหน้าแล้วสูงแค่นี้เหรออยากรู้จริง อุ้ยมีชุดพนักงานด้วยชุดพนักงานน่ารักสุดๆไปเลย ต้องใส่ปังตี ใส่ชุดคันที่ไปตั้งแต่ยังน้อยว้าวว้าว เดี๋ยวแม่จะไปนวดขนมปังก่อนนะลูก อึ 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 อึขนมปัง อยากจังเลยเนี่ย มาแต่แล้ว ใหม่หายลูกใหม่ ลูกใหม่โอ้ my god ลูกใหม่ มาอยู่ที่นี่ได้จังได้คุณลูก คือเมื่อกี้คือรถส่งของผ่านหน้าเป็นหนึ่งว้าว คือคุณลูกมองซ้ายมองขวาจะเข้า ไม่เห็นจะข้ามถนนใช่ไหมรถส่งของแกวนกลับมาทำไมคืออะไรเอ่ย คือคุณแม่ต้องไปแบบ ต้องไปขึ้นหลังคา ไหมเอ่ยคืออยากรู้มาก คุณแม่อยากเป็นหลังคาคุณแม่อยากเป็นสไปเดอร์แมนจะได้ควงแขนคนให้ปลอดภัย คุณแม่อยากบินไม่ต้องใช้บันได ขอเสกบันไดสักแป๊บ ไม่จะปีนขึ้นไป เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อความบันเทิงละมั้ง ฉันบิดเพื่ออะไรฉันทำไปทำไมฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย อะไรนี่ รับสมัครพนักงานค่ะ โอเคคุณคิดเต้นมันเหนื่อยเนาะ เฮ้ยฉันไม่เห็นนะป้ายมันสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ป้ายมันคือสามารถฟิวชั่นตัวเองได้แก ป้ายเปลี่ยนได้สบอกคุณป้ายเปลี่ยนได้ ไปไม่ได้ ฉันเชื่อมั่นบ้านเปลี่ยนได้คุณอยากรู้ คุณอยากรู้ไหมว่าถ้าป้ายเปลี่ยนได้มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้ไงคุณ เปลี่ยนได้ตั้งแต่ตอนไหนทำไมฉันไม่เคยรู้ มาก่อนเลยนะครับ คือผมเนี่ยอยากจะทำให้มันดูสวยนิดนึงโดยการตกแต่งต้นคริสต์มาสลงไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ทำไมต้องสนใช่ไหม มันเป็นต้นไม้ที่อะไรก็ไม่รู้ มีแบบ มันเป็นแบบ ทุ่งหญ้า คือทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ นี่น่ารักเป็นทุ่งหญ้าหย่อมๆน่ารักเวอร์ เขาจะได้รู้ไงว่าบ้านเราเนี่ยรักธรรมชาติกับลูก แล้วมันสามารถเอาป้ายไปวางไว้บนถนนแบบนั้นได้ด้วยเหรอ ไม่ใช่ของเราปะ โอเคเป็นไม่ใช่ของใครอื่น <laughs> ก็ปีนก่อนนะจ๊ะคุณช่วย ยะ ไม่นะคิดว่าจะดีแล้วแต่กลับดิ่งไปหาตอนนั้น เนี่ย วันนี้ จะเป็นจริงวันที่ซุปเปอร์ลิงมีจริงว้าว ซุปเปอร์ลิงต้องมีจริง เราโดดขึ้นมาขากลายเป็นปิง <laughs> คือเปิดหมูกระทะมาตั้งนานแล้วนะฮะแต่ไม่มีลูกค้าเลยแก ต้องไปเรียกลูกค้าไปเนี่ยเฮ้ยร้านขายเสื้อผ้าเฮ้ยน่ารัก ร้านขายเสื้อผ้าน่าสนนะ อะไรวะน่า <laughs> เมื่อกี้เราได้ผ่านหน้าแม่ ไม่เขาเรียกผ่านเขาเรียกเฉียดแต่ก็ไม่มีคำขอโทษ คืออะไรคุณนิสัยไม่ดีหรือ คือเป้าหมายในคลิปนี้ของเราก็คือ การที่ เราเนี่ยสามารถ เจอลูกก่อนที่คลิปจะจบนะจ๊ะ ลูกคุณอยู่ไหนเอ่ยตอนนี้คือทำ challenge หาเพื่อนนะจ๊ะคุณหายไปไหนคุณ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ออกนะเพราะบ้านนี้เป็นบ้านของลูกสาวฉันเองเขาสร้างเองล่ะ ถ้าบ้านเขาหายแม่เขาตายแม่เขาก็หายด้วย โอ้ my god หาเขาไม่เจอเลยจอร์จ คุณเห็นเขาไหม ลูกฉันแอบไปเล่นในห้องเย็นหรือเปล่า ไม่มี คือในคอมเมนต์คือไม่เคยส่องเลย คืออะไรคือเขาคุยอะไรกันจะไม่รู้เรื่อง โอเค ถือว่าตัดจบแบบละครไทยเลยดีกว่า